สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ในสวนยางอีกแล้วนะคะ มาเก็บเฟิร์น ร้อน ก็ขุดไว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปเก็บใส่ตะกร้ากันนะคะ <laughs> จะเอาคลิปก็เลยเดินขึ้นมาเอาขาตั้งกล้องนะคะ <laughs> ชีวิตครีเอเตอร์ทำอะไรต้องเอาคลิป ร้อน น้ำมูกก็ไหลโดนแดด ร้อนเหงื่อปับๆเลย เดี๋ยวเราไปเก็บเฟิร์นใส่ตะกร้ากัน เราขุดไว้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนที่นายปราณตัด ก็อยู่ที่สวนที่นายปราณตัดนะคะ มูกย้อยมูกย้อย ไปกันเลย ไปเอาเฟิร์น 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 แล้วมันก็สลับกล้องได้นะเนี่ย ไปเอาเฟิร์น บรรยากาศแล้วก็ <laughs> กล้องสดอีกแล้ว นี่เลยค่ะ เราก็เก็บไว้ ขุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเก็บไปล้างที่บ้าน เราจะเก็บไปล้างที่บ้าน เราจะเก็บใส่ตะกร้านะคะ กว่าจะได้เป็นเงินมันก็ลำบากลำบนเหมือนกันนะคะ มีบ่น มีบ่น มีบ่นนะคะ เฟิร์นก้านดำสำหรับตกแต่งตู้ปลานะคะ เราก็จะส่งให้ลูกค้า เราก็มีวางขายอยู่ทุกแพลตฟอร์มนะคะ <laughs> ทุกแพลตฟอร์ม แต่เราจะไม่บอกนะคะแพลตฟอร์มไหน ไม่รู้ว่าอะไรพูดได้พูดไม่ได้ กลัวผิดกฎ กลัวมันผิดกฎนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำ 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 วันนี้ก็เยอะพอสมควร เยอะพอสมควรนะคะ โอ้ย เรียบร้อยค่ะ